สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารครับ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการร่วมใจนะครับกำจัดภัยพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติครับ นายพรชัย พุทธซ่อน ปลัดจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ซึ่งจังหวัดมุกดาหารครับ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหาร ซึ่งกิจกรรมหลักของโครงการนะครับ ก็ประกอบไปด้วยการผ่าตัดเฮ็ดหมัน การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและก็แมว รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้านะครับแก่ประชาชน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงสุนัขและก็แมวอย่างถูกต้องถูกวิธี ปลูกจิตสำนึกในการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบ และก็เป็นการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารีครับ